สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่โบค่ะ วันนี้โบจะมาแจกสูตรและวิธีทำแคบหมูติดมันสูตรทำขาย พร้อมบอกเคล็ดลับทำให้แคบหมูฟูกรอบ กรอบทน กรอบนาน ทอดแล้วไม่อมน้ำมัน แล้วก็น้ำมันไม่กระเด็นอีกด้วยนะคะ สูตรนี้ ดูจบแล้วเอาไปสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้เลยค่ะ ต้นทุนต่ำกำไรดีมากๆ หรือใครจะเอาไปทำกินเล่นที่บ้าน ทานกับก๋วยเตี๋ยวหรือส้มตำก็อร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราจะมาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ เราจะใช้หนังหมูติดมันใช้ทั้งหมด 2 กิโลกรัม หนังหมูติดมันโบซื้อมาจากตลาดสดในราคากิโลกรัมละ 50 บาทค่ะ ซื้อมาดิบๆแบบนี้จะมีทั้งขนแล้วก็สิ่งสกปรกอยู่นะคะ ให้เราใช้มีดขูดออกให้เกลี้ยงเลยค่ะ จากนั้นก็นำไปล้างทำความสะอาด แล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้ง แล้วเราก็นำมาหั่นตามชิ้นที่เราต้องการได้เลยค่ะ ส่วนในคลิปนี้นะคะ โบจะหั่นความกว้างอยู่ที่ 1 เซนค่ะ แล้วก็ความยาวประมาณ 5 เซน ส่วนถ้าใครอยากได้ความยาวที่มากกว่านี้ก็หั่นได้ตามชอบเลยนะคะ เมื่อเราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เราตั้งกระทะได้เลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟกลาง จากนั้นก็ใส่หนังหมูที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไปค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณ 500 มิลลิลิตร น้ำเปล่าจะช่วยทำให้หนังหมูไม่แตกกระเด็นใส่เราค่ะ ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชาค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติ ใส่น้ำส้มสายชูลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตัวน้ำส้มสายชูจะช่วยทำให้หนังฟูกรอบมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใส่ผงปรุงรสหมูลงไปประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็เจียวกากหมูไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ตะหลิวหมั่นคอยพลิกกลับไปมาค่ะ ให้หนังหมูสุกทั่วถึงกันค่ะ พอเราเจียวมาสักพักหนึ่งน้ำก็จะแห้งงวดลงไปนะคะ แล้วก็จะแทนที่ด้วยน้ำมันจากกากหมูค่ะ ตัวน้ำมันเนี่ยเราสามารถแบ่งเอาไปทำกับข้าวได้นะคะ เราจะเจียวไปจนกระทั่งมันหมูเนี่ยออกมาหมดเลยค่ะ วิธีสังเกตว่ามันหมูออกมาหมดหรือยังก็ให้เราดูที่ฟองอากาศนะคะ ถ้ามีฟองอากาศอยู่แสดงว่ายังไม่ได้ที่ค่ะ เราก็จะเจียวต่อไปเรื่อยๆนะคะ ในขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆปรับเป็นไฟอ่อนค่ะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ หนังหมูแห้งแข็งตึงแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ฟองก็น้อยลงแล้ว แล้วเราก็ดับไฟพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ เราจะแช่ในน้ำมันไว้แบบนี้เป็นเวลา 2 ชั่วโมงค่ะ พอเราแช่จนน้ำมันเย็นสนิทดีแล้ว เราก็จะตักหนังหมูขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนค่ะ ส่วนตัวน้ำมันเนี่ยเราก็จะตั้งกระทะอีกรอบนึงนะคะ ให้เราตั้งกระทะเปิดไฟแรงค่ะ ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนดีก่อน แล้วค่อยนำหนังหมูที่ได้ลงไปทอดนะคะ ถ้าเราใช้ไฟอ่อนเนี่ยหนังหมูจะไม่ฟูค่ะ เราต้องใช้ไฟแรง แล้วก็น้ำมันเนี่ยจะต้องร้อนได้ที่นะคะ ตัวหนังหมูถึงจะฟูขึ้นมาค่ะ ใช้เวลาทอดอยู่ไม่นานตัวหนังหมูเนี่ยก็จะฟูกรอบดีเลยค่ะ เราจะทอดแคบหมูไปจนกระทั่งแคบหมูเนี่ยสีเหลืองทองได้ที่แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เราใช้กระชอนตักขึ้นพักบนตะแกรงไว้ค่ะ พักให้เย็นสนิทก่อนที่จะนำไปบรรจุใส่ถุงขายนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวิธีการทำแคบหมูติดมันสูตรทำขาย สูตรนี้ฟูกรอบนานน้ำมันไม่กระเด็น ต้นทุนต่ำกำไรดีมากๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองจดสูตรแล้วก็ไปทำตามกันดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ